มา เร็ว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 เออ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  มามามาลมแห้งแล้วเข้าคอกเข้าคอก เออเออเออ เอาเข้าคอกลูกเข้าคอกเข้าคอก เร็ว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 เออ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  ไปเข้าคอกลูกเข้าคอกไปไปไป ไปลูกไปไปไป ไปเข้าคอกเลยไปไปลูกไปไปไป พ่อยายกินไปไป ไปไป ไปขอกไปขอกมาเร็วเร็วเร็ว คอกคอกคอกไป